สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนมายากล ของฟลุ๊คมือปีศาจนะครับ เป็นกลแหวน ดูดีนะฮะ ตอนแรกต้องแบบจับแบบนี้ก่อน นะหนึ่งสองสามก็ฟึบ เข้าแบบนี้นะฮะ อีกทีนะครับ หนึ่งสองสามฟลุ๊ป นะฮะ เป็นไงครับ <coughs> อีกทีนะครับ หนึ่งสอง สาม เห็นไหมครับ โอเคครับ เอาอีกทีนะครับ ดูดีนะฮะ หนึ่งสองสาม เป็นไงครับ ตอนนี้เรามาช่วงสอนนะครับ ตอนแรก ให้จับแหวนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วช่วงเรายกขึ้นไป แล้วก็เคาะลงมาครับ แล้วก็ทำแบบนี้ ฟึบ แล้วก็ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ดูอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ อย่างนี้ด้านบนด้านข้าง ฟึบ แบบนี้นะ อีกทีนะครับ ฟึบ อย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็มาแบบที่สองนะครับ แบบนี้นะ สาดสาดสาด อยู่ในนิ้ว ไม่ยากครับ ทำงี้นะครับ ตอนช่วงที่เราสายเนี่ย แบบนี้เนี่ย เราก็ทำแบบนี้ครับ ฟึบ ก็หมุนไปหมุนมาแบบนี้ เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมครับ ก็จบแล้วนะครับผมกับกลแหวนของฟลุ๊คมือปีศาจนะครับ ถ้าชอบก็ เอ่อ กด subscribe ด้วยนะฮะ